สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันครับ มื้อนี้มาพบกับผมทิดซ่าหน้าข้าวขั่วคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งฟาร์มงัวครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นงัว ฟาร์มงัวครับ นี่ก็จะเป็นพุ่นนะ ทุ่งนาครับพี่น้อง นี่ข้างบักถั่วครับ หมดแล้วล่ะ บักถั่วก็ได้ เพิ่นอันนั้นหมดแล้วครับ เพิ่นขายหมดแล้ว กับบรรยากาศมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีก็มีการปิ้งปลาเข็งครับผม หรือว่าปลาหมอเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละ เนี่ย โอ้ บักใหญ่ครับพี่น้องครับ ได้มาจากสาครับพี่น้อง ตึกแห ได้จากสาครับพี่น้องครับ โอ้ คักอยู่พี่น้อง โอ้ คักคักคักครับพี่น้องครับ นี่แหละ พอได้อยู่ได้กินครับ อีสา สาอยู่ข้างล่างหมดแล้วพี่น้อง แต่ว่าพอดีฝนตกครับ ทิดซ่าบ่ได้พาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งปลาเข็ง โอ้ หอมๆ ครับพี่น้องครับ กินกับตำบักถั่วครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำบักถั่ว โอ้ ควันก็หลายพี่น้อง ผู้ให้ควันหนีผู้ดีควันใส่ครับพี่น้องครับ อ่ะ พุ่นน่ะ ว้าย สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ปลาเข็ง เข็งพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับผม เคลียร์ถ่านใส่จักหน่อยกันครับ ให้มันฮงกัน พอดีมันสุกแต่ฝั่งเดียว พุ่นน่ะพี่น้องครับ บ่แม่นเว้าโพดเลยครับ พุ่นน่ะ ส่ำมือครับ โทษส่ำกัน โอ้ บรรยากาศนี่พี่น้อง นี่ อันนี้จะเป็นเถียงนานะครับ บ่แม่นบ้านเด้นี่ เถียงนาครับ เถียงนาโมเดลครับพี่น้องครับ อันฝั่งนู้นก็จะเป็นคอกงัวครับ ขึ้นไปพุ้นก็จะเป็นป่าไม้ครับ ลักษณะเหมือนโคกหนองนานะพี่น้องเด้อ มันก็จะเป็นแบบผสมผสานนะพี่น้อง ข้างล่าง ข้างล่างทิดซ่าบ่ได้พาไปเนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่าง ข้างล่างนั่นจะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองสาครับ ฝั่งนี้จะเป็นถนนลงไปยาว เป็นห้วย แล้วก็เป็นไฮ่นาครับ ครับ โอ้ มาชมบรรยากาศ เห็นบรรยากาศแบบนี้นะพี่น้องเด้อ พี่น้องที่อยู่ทางไกลนะพี่น้อง ทางเยอรมัน หรือว่าพวกอิสราเอลนะพี่น้องเนาะ ทางอิตาลีจั่งซี้ครับ คิดฮอดบ้านเฮาบ่น้อครับ พี่น้องครับ นะ ไก่ ไก่ก็พอไก่เด้อพี่น้อง <laughs> ไก่ก็ได้ ไก่ก็เจียไก่บ่ย้านฝน ตากฝนกินข้าว โอ้ คักอยู่ ตากฝนกินข้าวนะพี่น้อง ไก่ก็ได้ เจียแล้วก็มันหว่านให้ แต่มันได้ฝนตกพุ้นละ แต่ว่าพอดีฝนตกแล้วก็มันบ่เข้าฮ่ม อันนี้ก็จะเป็นงัวครับ งัว มีอยู่ประมาณ 10 โตเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 โต 10 โต 11 โตเด้อพี่น้องครับ อยู่ในท้องอีกครับ ซุมไอ้ในท้องอีก มีแม่มานอยู่สองโต บ่จักโตครับ <coughs> กับบรรยากาศครับพี่น้อง โอ้ย ยอมรับเลยว่าดีครับ สุดยอดครับ อันนี้ผมอยากถ่ายค่ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอดีไอ้มันหลายอย่างครับ หลังจากห่างหายจากพี่น้องไปโดนในช่องยูทูบทิดซ่าครับผม มื้อนี้มามื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศ โอ้ ฝนตก โอ้ย ฝนพี่น้อง สิมาแฮงอยู่เด้นี่ ฝนก็ได้ พุ้นน่ะ ครึ้มมาทัน โอ้ คักอยู่ พอดีครับ กินปิ้งปลาเข็งฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะพี่น้องเด้อ กับตำบักถั่วครับ เข้ากันขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านบ่คักแล้วบัดนี้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ กดซับสไครบ์นะพี่น้องเด้อครับผม ผู้ใดที่กดแล้วก็ขอบคุณขอบคุณกันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ทิดซ่าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ